รายการนี้เหมาะกับผู้ชมที่มีอายุ 18 ปีขึ้นไป อาจมีภาพ เสียง หรือเนื้อหาที่ไม่เหมาะสมด้านพฤติกรรม ความรุนแรง เพศ และการใช้ภาษา ซึ่งต้องใช้วิจารณญาณในการรับชม ผู้ชมที่มีอายุน้อยกว่า 18 ปี ควรได้รับคำแนะนำ
สักยันต์มนตามหาเสน่ห์
ยันหนุนดวง มหามงคล 9 ยัน 9 พระคาถา อาบแสงพระอาทิตย์ แสงจันทร์ เสริมบารมีโชคลาภ
ตุทวารัง พุทโธมะอะ อวิสสนุสสา นุสสติ พุทธังมาเรโส
สวัสดีครับท่านผู้ชม รายการสักยันต์มนตรามหาเสน่ห์นะครับ วันนี้ผมอยู่กับท่านอาจารย์ผู้หนึ่ง ที่มาทางแนว ศาสตร์ของการ เรียกว่าเขียนยันต์และก็หนุนดวงนะครับ ตามที่ท่านเห็นภาพอยู่ตรงนี้นะครับ ขอต้อนรับอาจารย์ต้นบุญพรปู่ฤาษีนารายณ์สวัสดีครับอาจารย์
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
อาจารย์นามสกุลยาวจริงๆเลยพรปู่ฤาษีนารายณ์
ครับ
คืออะไรฮะอธิบายตรงนี้นิดนึงครับ
เป็น เปรียบเสมือนนามสกุลนะครับที่ครูบาอาจารย์ท่านประสิทธิ์แล้วก็ตั้งมาให้
อ๋อ
นะครับในการเป็นอาจารย์เกี่ยวกับด้านโหราศาสตร์แล้วก็เกี่ยวกับพิธีกรรมโบราณนะครับก็ต้องมีกัน
อ๋อครับ
ทุกท่านนะครับทุกๆอาจารย์นะครับแล้วแต่ว่าอาจารย์จะ
ครับ
ใช้ชื่ออะไรเงี้ยเป็นต้นนะครับ
ครับแต่คำว่าอาจารย์
ครับผม
ต้นบุญนี่ใครตั้งให้ครับ
ก็เป็นการตั้งโดยอาจารย์ที่ประสิทธิ์ประสาทวิชามาให้นะครับ
เพราะมากเลยนะครับต้นบุญนะครับ
ครับผม ครับผม
ไม่ทราบอาจารย์ปีนี้อายุเท่าไหร่ครับ
ครับ ปีนี้จริงๆแล้วก็เป็นการย่างเข้า53นะครับ53
เป็นคน
ปีเต็ม ครับผมใช่
อาจารย์เต็มนะฮะเป็นคนจังหวัดอะไรครับอาจารย์
เป็นคน โดยพื้นเพคือจังหวัดนนทบุรีนะครับ
ครับ
ก็เป็นคนจังหวัดนนท์ครับผม
อยู่นนท์มาตั้งแต่เกิดนะ
ครับ ครับ
ครับ
ก็ตั้งแต่เกิดเลยเป็นคนพื้นเพ
ครับ
นะครับ
อาจารย์ครับอาจารย์ต้นบุญครับ
ครับ
ผมเห็นในการทำ ยัน ที่อาจารย์เขียนลงใน กรอบตรงนี้ซึ่งอาจารย์เรียกว่ายันหนุนดวงมหามงคลเนี่ยหมายถึงว่า ผู้คนที่อยากจะทำตัวนี้ขึ้นมาเนี่ยจะต้องมีวันเดือนปีเกิดใช่ไหมครับ
ใช่ครับถูกต้องครับ
อาจารย์ลองอธิบายโดยละเอียดได้ว่าครั้งแรกเลยถ้าผมเนี่ยอยากจะ มีกรอบอันนี้ไปบูชาจะต้องเริ่มทำไงครับ
ครับคือในการเขียนยันหนุนดวงมหามงคลนี้นะครับก็ต้องเริ่มจากผู้ที่มีศรัทธานะครับมอบ ชื่อ นะครับนามสกุลปัจจุบันนะครับพร้อมทั้งวันเดือนปีเกิด เพื่อที่จะมาคำนวณนะครับในการเขียนเรียกว่าพระยันลงไปแล้วก็มอบให้กับทาง เจ้าของยันนะครับแต่ละเคสไป เป็นต้นครับ
โดยเรา เหมือนกับมาพบอาจารย์เหมือนแล้วก็เราจะไปดูดวงหรือไป พิสูจน์อะไรบางอย่างก็คือการเราต้องให้ชื่อนามสกุลวันเดือนปีเกิดให้กับอาจารย์ใช่ไหมครับ
ถูกต้องครับต้องขออะไร
หลังจากนั้นอาจารย์ก็เอาไปทำการ
เขาเรียกว่าครับผม
เสกเลขยันต์ วางดวงใช่ไหมฮะ
ตรวจครับ ครับผม ตรวจดวงว่าปีนี้นะครับของท่านผู้ที่เป็นเจ้าของยันต์ท่านตกอะไรนะครับเราจะเขียนอะไรใส่ลงไปให้ ซึ่งแต่ละคาถาเนี่ยแต่ละดวงเนี่ยมันจะไม่เหมือนกันแต่แต่ละท่านก็จะไม่เหมือนกันมันจะแตกต่างกันไปในการลงพระคาถา
เข้าใจครับ
นะครับในขั้น
อย่างนี้แสดงว่าแต่ละคนก็ต้องแต่ละดวงอาจารย์ก็ต้องเขียนคนละดวงถูกไหมครับ
คือจริงๆแล้วโดยภาพรวมเนี่ยเราจะมีบรรทัดฐานคือเป็นยันต์ทั้งหมดเนี่ย9 9ยันต์9มหามงคลโดยพื้นฐานอยู่แล้วแต่ อาจารย์เนี่ยจะเสริมธาตุต่างๆลงไปให้กับเจ้าของดวงนั้นว่าดวงเนี้ยต้องการที่จะเสริมอะไร นะครับจะเป็นลักษณะอย่างนั้นซะมากกว่า ครับ
ต้องให้ผู้ที่จะทำยันหนุนดวงอันนี้บอกเลยใช่ไหมฮะอยากจะทำให้โชคลาภดีการงานดีหรือธุรกิจดีหรือโรคภัยไข้เจ็บไม่มาเยี่ยมเยียนอะไรอย่างนี้เลยใช่ไหมครับ
ครับใช่ครับก็ใช่ครับ
และอาจารย์ถึงจะทำการ
อ่า
เขียนขึ้นมา
ถูกต้องครับ
ก่อนแรกเลยเนี่ยอาจารย์ได้วันเดือนปีเกิดของ
ถูกต้องครับ
ผู้อยากจะได้ดวงเหล่านี้อาจารย์ต้องทำการวิเคราะห์หรือดูดวงให้เขาก่อนไหมฮะ
ครับผมก็จะต้องมาทำการเช็คดวงดูว่า ในปีนั้นๆของเจ้าของดวงนั้นน่ะเขาตกเกี่ยวกับเรื่องอะไรเขาตกเกี่ยวกับช่วงนี้เขาโชคดีมีลาภไหมหรือว่าช่วงเนี้ยเขาตกเกี่ยวกับเรื่องของการ สิ่งไม่ดีนะครับที่เราจะต้องหนุนลงไปในยันต์ในการที่จะให้เขาทำไปบูชาเนี่ยมันจะได้เกิดผลแห่งความสำเร็จ
ครับ
นะครับในสิ่งที่เขาปรารถนา
มันเหมือนกับรายการสักยันต์ตรงที่เหมือนสักยันต์ที่ลายมือแม้สักลายมือก็ลักษณะต่อดวงลักษณะนั้นไหมฮะคล้ายไหม
เป็นต้น ก็จะเป็น คนละศาสตร์กันไปนะครับอย่างศาสตร์ของการต่อดวงสักยันต์ลายมือเนี่ยเขาเป็นการต่อเส้นต่อวาสนาของเจ้าชะตานั้นๆไปแต่ของผมเนี่ยมันเป็นการเขียนเรียกว่าพระยันต์ขึ้นมาให้กับเจ้าของดวงเลยโดยตรงนะโดยตรง ครับ
แล้ว มันจะมีพุทธคุณได้ยังไงครับ
พุทธคุณนี่คือจริงๆเนี่ยในศาสตร์โบราณในการเขียนอักขระยันต์เนี่ยผู้ที่เป็นอาจารย์นะครับจะต้องทำพิธีตั้งแต่เริ่มนะครับไล่ไปนะครับจนจบพระยันต์ตรงนั้นนะครับเราจะมีพระคาถาในการกำกับลงไป
อืม อืม
แต่ละยันต์แต่ละดวงอยู่แล้วแล้วก็ต้องมาทำพิธีเรียกสูตรเรียกนามปลุกเสก
อืม อืม
นะครับ
อืม
ให้มันเกิดความเข้มขลังลงไป อีกต่อหนึ่งนะครับแล้วก็ไปเป็นการอาบเรียกว่าอาบ พระอาทิตย์พระจันทร์เนี่ยเพื่อเสริมพลังมงคลลงไปอีกซึ่งมีขั้นตอนอีกมากมายนะครับในยันต์แต่ละหนึ่งผืน
อืม อืม
ครับ
ความหมายคำว่าอาบพระอาทิตย์อาบพระจันทร์ทำไงครับ
คือในการเขียนพยัญชนะเสร็จแล้วเนี่ยนะครับ เราจะต้องนำพยัญชนะเนี่ยไปเป็นการตากเพื่อรับแสง พระอาทิตย์ นะครับในการเสริมพลัง
อ๋อ อ๋อครับครับครับ
เป็นศาสตร์โบราณนะครับที่ได้มาจากครูบาอาจารย์
พอเข้าใจแล้วครับ พอเข้าใจแล้วครับ
ครับ
อาจารย์ครับและยัน หนุนดวงตัวนี้ เขียนครั้งเดียวเนี่ย ผู้ที่เป็นเจ้าของดวงนั้นใช้ได้ตลอดชีวิตไหม
คือจริงๆแล้ว อาจจะมีมากกว่าหนึ่งผืนก็เป็นไปได้นะครับเพราะว่า พยัญชนะหนุนดวงเนี่ยมันเป็นมากกว่าเขาเรียกว่าเป็นมากกว่าศิลปะหรือว่า ของประดับมันเป็นลักษณะที่เรียกว่าเขียนมากได้กว่าหนึ่งดวง นะครับอาจจะหนึ่งดวงติดที่บ้านหนึ่งดวงติดที่ทำงาน
อืม
นะครับอย่างนี้เป็นต้นนะครับ
อืม
ก็มีเจ้าสัวใหญ่ๆนะครับที่เขา เขียนผืนขนาด เป็น100เซนติเมตรคูณเซนติเมตรเนี่ยเพื่อไปติดไว้ที่ฝาผนังบ้านเพื่อเสริมสิริมงคลนะครับเขาก็มี
อืม แล้วเราสามารถจะเขียนแยกอย่างนี้ได้ไหมครับว่า ดวงผมคนเดียวเนี่ยเขียน ยัน ผืนนี้ เป็นยันเสริมดวงให้กิจการรุ่งเรืองอีกอันหนึ่งเป็นยันทำให้ชีวิตอะไร รุ่งโรจน์อย่างนี้ได้ไหมหรือ
อ๋อได้ครับได้
ไม่ต้องรวมไปทุกอย่างในนั้นก็ได้ใช่ไหมครับ
อ๋อได้ครับก็เราจะกำหนดเลยแล้วว่าเขาเรียกว่าอักขระเลขยันต์เนี่ยเราจะบรรจุหัวใจ
อืม อ๋อเข้าใจแล้วเข้าใจแล้วครับ
อะไรใส่ลงไปให้เกิดพุทธคุณนะ
ก็สรุปแล้วพุทธคุณที่อาจารย์จะบรรจุลงไปยันจะบรรจุไปขึ้นอยู่กับลูกค้าอยากได้แบบไหนถูกไหมครับ
ครับใช่ครับขึ้นอยู่กับลูกค้าแล้วก็วันเดือนปีเกิดที่เราจะเสริมอะไรลงไปนะครับครับ
อยากจะ และระยะเวลาฮะหมายถึงว่าผมทำวันนี้ปีพ.ศ. 2564 แล้วผมจะเก็บไว้ใช้ได้กี่ปีผมจะต้องเปลี่ยนใหม่ไหม เพราะดวงเราจะต้องเปลี่ยนไปไหมหรือไงไหม
คือในการเขียนยันต์หนุนดวงมหามงคลเนี่ยก็จะเขียนให้กับผู้ที่เป็นเจ้าของดวงเนี่ยได้มีไว้เป็นสิริมงคลจริงๆแล้วก็แค่ผืนเดียวนะครับอาจจะครอบคลุมไปตลอดนะครับที่ ทั้งชีวิตนะครับไม่ต้องเป็นการเขียนหลายๆผืนไม่ใช่
ไม่ต้องเปลี่ยน ไม่ต้องเปลี่ยนเหมือนเราบูชาวัตถุมงคลถูกไหม
ครับเนี่ย ครับใช่ใช่ครับใช่เหมือนกับการปลุกเสกพระเนี่ยครับก็ปลุกเสก
ถึงจะ แตกหักยังไงเราก็ยังบูชาอยู่ได้ใช่ไหมครับ
ครับครับใช่ครับ
แล้วเดี๋ยวบางหมอดูบางคนก็บอกว่าดวงคุณเปลี่ยนไปอยู่คุณเป็นงั้น เราต้องไปเขียนมาใหม่ไหมหรือไม่จำเป็น
อ๋อไม่จำเป็นครับเพราะว่าอักขระที่บรรจุแล้วก็คาถาที่ใส่ลงไปเนี่ยตรงเนี้ยมันจะเป็นพุทธคุณอยู่แล้ว
อ๋อมันหนุนดวงอยู่แล้วนะครับถ้าดวงไม่ดีมันก็จะหนุนเองถ้าดวงดีมันก็จะเส
ใช่ครับใช่ครับ ครับใช่ครับ ครับ
ริมพลังเข้าไปอีกถูกไหมครับอาจารย์
ใช่ครับใช่ครับ
ทุกวันนี้อาจารย์เขียนอยู่เนี่ยก็ทำด้วยมือตัวเองถูกไหมครับ
ถูกต้องครับ
ครับแล้วก็สักเสกเลขยันต์เองอาจารย์ ใช้เวลาเรียนมานานไหมครับ
คือจริงๆแล้วการศึกษาเล่าเรียนเนี่ยเรามีความชอบมาตั้งแต่สมัยเป็นหนุ่มๆอยู่แล้วนะครับ
อาจารย์จบเพาะช่างหรือเปล่า
ไม่ได้จบไม่ได้มีความรู้เรื่องทางด้านศิลปะนี้เลยอะครับ
เหรอครับ
แต่มันเกี่ยวกับพรสวรรค์ที่ครูบาอาจารย์นั้นให้มา
ใช่เข้าใจครับผมเข้าใจ
ครับ
และอาจารย์เขียนด้วยมือตัวเองทุกอย่างหมดเลยใช่ไหมครับ
ถูกต้องครับคือยันต์เนี่ยพยัญชนะเนี่ยมันเป็นลักษณะของ handmade คือการต้องเขียนมือโดยตรงอะครับ
ใช่ใช่
นะครับ
ชิ้น by ชิ้นนะ
ครับใช่ครับถูกต้องครับ
ชิ้นต่อชิ้นเนาะ ที่ทางด้านขวามือของอาจารย์นี่ก็คือชิ้นเล็กเนี่ย
ครับ
กรอบเล็กเนี่ยอยู่ที่ไซส์ขนาดเท่าไหร่ครับ
ครับ ไซส์นี้จะเป็นลักษณะของขนาด20คูณ20เซนติเมตร
โอ้20 คูณ 20 เซนติเมตรนะครับ
ครับ 20คูณ20เซนติเมตรครับผมใช่ครับ
อ๋อครับและด้านขวานี่แหละครับ
ส่วนด้านขวานี่จะเป็นขนาดกลางคือ30คูณ30เซนติเมตร
กำลังสวยนะครับ
นะครับ
และอาจารย์มีใหญ่กว่านี้อีกไหมครับ
ก็ถ้าเป็นไซส์ใหญ่เลยก็จะเป็น40คูณ40เซนติเมตรนะครับก็ซึ่งเป็นไซส์ใหญ่เลย
ก็ ไม้บรรทัดกว่าๆท่านเองอะเนาะ
ก็ครับผม ครับ
และอาจารย์เคยเขียนยันแบบเนี้ยใหญ่สุดเท่าไหร่ครับ
ใหญ่สุดที่เคยเขียนมานี่ก็อยู่ที่50คูณ50เซนติเมตรนะ
ว้าว
ครับ
ใหญ่นะ
ก็ขนาดใหญ่เลยครับขนาดใหญ่
50 คูณ 50เนาะ
ครับก็ต้องใช้เวลาพอสมควรนะ
แล้วครับ
ในการบรรจุอักขระแล้วก็ความหมายของยันต์แต่ละยันต์ลงไป
อาจารย์เขียนที่ผ้าหรือเปล่าครับเนี่ย
คือจริงๆแล้วตรงนี้นะครับเบื้องต้นเราจะต้องเป็นเขียนเป็นยันต์เขียนที่ผ้า นะครับคือเบื้องต้นนะครับคือที่อาจารย์ทั่วไปเขาจะใช้ก็จะต้องเป็นผ้าเขาเรียกว่าเป็นผ้ายันต์นะครับเป็นผ้ายันต์นะครับ
ครับ ครับครับ ก็เขียนลงที่ผ้ายันก่อนใช่ไหมฮะ
ครับผมครับใช่ครับ
แล้วถึงจะบรรจุดวงของคนลงไปใช่ไหม
ใช่ถูกต้องครับ
สุภวารัง พุทโธมะอะ อวิสสนุสสานุสสติ พุทธังมาเรโส สุภวารัง พุทโธมะอะ อวิสสนุสสานุสสติ พุทธังมาเรโส
ก็เขียนลงที่พยัญชนะก่อนใช่ไหมฮะ
ครับผมครับใช่ครับ
แล้วถึงจะบรรจุดวงของคนลงไปใช่ไหม
ใช่ถูกต้องครับ
ผมถามนี่ครับสองด้านเนี่ย รูปร่างมันไม่เหมือนกันมันต่างกันตรงไหนครับอาจารย์
คือรูปร่างของทั้งสองพยัญชนะนี้นะครับก็คืออีกพยัญชนะหนึ่งนะจะเป็นของคนเกิด วันนี้ก็คืออีกยันหนึ่งส่วนอีกยันหนึ่งก็จะเป็นการเกิดของคนอีกวันหนึ่ง
อ๋อ อ๋อครับครับ
นะครับแล้วก็ว่าเราเนี่ยดูแล้วว่าเราจะเสริมอะไรลงไปให้เขาเหมือนกับว่าพยัญชนะเนี่ยมันเป็นสิ่งที่แปลกนะครับ
อืม
เหมือนกับว่าเขามีเจ้าของอยู่แล้วอ่ะเขามีเจ้าของอยู่แล้วที่จะรอว่าให้ผมไปเขียน
อืม อืม
อะไร
เข้าใจ
เพื่อมอบให้เขาไป
แล้วมันจำเป็นต้องเมื่อเรามีแล้วเนี่ยเราบูชาเนี่ยเอาไปเก็บไว้ที่บ้านเราบูชาต้องมีการ
ครับ
ทำการบูชาอาจจะวันพระหรือวันธรรมดาทั่วไปเนี่ยต้องมีดอกไม้ธูปเทียนมี ผลไม้มาไหมจำเป็นไหม
ก็คือจริงๆแล้วพยัญชนะ หนุนดวงเนี่ย
ครับ
ส่วนมากแล้วผมจะเน้นให้ไว้ที่ประมาณ ที่เป็นสิริมงคล
ครับ
นะครับหนึ่งก็อาจจะเป็นที่หิ้งพระ
ครับครับ
สองก็ที่เป็นสิริมงคลน่ะ
ครับ
ไว้เวลาที่มีสะดวกก็อาจจะมีการไหว้พระสวดมนต์กราบไหว้เล็กน้อย
อืมอืมอืม
นะครับ ก็อะไรประมาณอย่างนี้นะครับ
อืม คนอายุเท่าไหร่ถึงจะเริ่มทำได้ผมว่าเด็กๆทำได้ไหม
คือในการเขียนยันต์หรือว่าเจ้าของดวงยันต์เนี่ยจริงๆแล้ว ผมไม่ได้กำหนดอายุนะครับแต่ถ้าให้ดีเนี่ยมันก็จะต้องเป็นระหว่าง 25 ปี ขึ้นไปนะครับจนถึง 60 อะไรประมาณเนี่ยเป็นต้น
ทำไมต้องเป็น25 18บรรลุนิติภาวะไม่ได้แล้วครับอาจารย์
ก็จริงๆแล้วคือในรอบดวงของแต่ละคนเนี่ยผมขอกำหนดที่25
อืม
เป็นต้นนะครับไม่ว่าจะเป็นเพศหญิงเพศชายเนี่ยคือผมจะเริ่มที่25นะครับ 25
มีเหตุผลอะไรไหมครับที่เริ่ม25
สำหรับเหตุผลนี่มันเป็นปีที่ดูแล้วนะครับที่มันเป็นมงคลนะครับเป็นมงคลของแต่ละ
อ๋อ อาจารย์กำลังจะหมายถึงมันพ้นเบญจเพสอะไรอย่างนี้ใช่ไหมครับ
ใช่ครับใช่ครับ
ชีวิตมันจะได้เริ่มเห็น
ครับผมมันเป็นอย่างนั้น
แสงสีเงาตางๆได้
ครั่บผมครับใช่
เพราะว่าก่อนจะ25มันอาจจะมีเกิด
ครับมันจะมี
อุบัติเหตุอะไรของชีวิต
ครับใช่ครับใช่
เนื่องจากเราจะต้องเข้าวัยเบญจเพส
ครับ
คนไทยถือว่าวัยเบญจเพสเป็นวัยที่อันตราย
ครับใช่ครับครับผมใช่ครับ
เอาแล้วอย่างนี้ คนอายุ18 19 20อาจารย์ไม่ได้เขาไม่เสียการตลาดเหรอครับ
ถ้า เจ้าของดวงต้องการที่จะบูชาในช่วงอายุนี้นะครับก็เราก็จะเขียนให้เป็นกรณีพิเศษไปนะครับเป็นกรณีพิเศษไปนะครับ
แล้วมันมีความศักดิ์สิทธิ์เท่ากับคนหลังอายุ25ไหม
ก็เท่ากันครับในพุทธคุณนี่คือจะเท่ากันหมดเลยนะครับเพียงแต่ว่าเราอาจจะเขียนให้ผู้ที่รู้นิติภาวะมากกว่าที่เป็นเด็กและเยาวชนนะครับเพราะว่าตรงเนี้ยเขาอาจจะไม่รู้นิติภาวะ ถ้าเอาของที่เป็นมงคลไปแล้วเนี่ยกลัวเขาจะไม่รักษาแล้วก็ทำ ในสิ่งที่ไม่ดีนะครับมันจะเป็นส่งผลให้ สะท้อนย้อนกลับมากับเจ้าของดวงนั้นๆไป
เข้าใจครับ
ครับ
เราสามารถจะมีดวงได้ทั้ง เพศชายและเพศหญิง
ครับถูกต้องครับใช่ครับ
อีกนิดนะครับถ้าเป็นเพศที่สามทำได้ไหม
เพศที่3ก็มีนะครับก็มีนะเป็นลูกศิษย์ที่ ของผมที่อยู่ต่างประเทศนะครับเขาก็ดีครับก็มีครับเป็นลูกศิษย์ที่อยู่ต่างประเทศเลยนะครับเขาก็ต้องการที่จะบูชาตรงเนี้ยเป็นยันต์ส่วนตัวผมก็จะเขียนเสร็จให้แล้วก็
ครับ ครับ เข้าใจ
ส่งให้เขาไป
นิดหนึ่งครับอาจารย์ถ้าเพศที่สามเนี่ยเป็นนาย
ครับ
แล้วเขาจะเป็นนางสาว หรือกับเป็นนางสาวเขาจะเป็นนายเนี่ยเราจะต้องลงไปในนี้ไหมครับว่านายหรือนางสาวไหม
ก็จะเขียนชื่อไปเลยครับ
อ๋อเอาชื่อเลยไม่มีคำนำหน้าเนาะ
ชื่อเลยครับไม่มีนายไม่มีนางคือชื่อไปเลยครับ
แล้วอีกนิดนะครับยันตัวนี้ถ้าเกิดเป็นพวกร้านค้าผมก็เห็นยันของคนจีนนะเขาติดไว้ยันรวยติดตามร้านค้านะครับ
ครับ ครับ ครับ
ยันหนุนดวงตัวนี้ถ้าเกิดเป็นร้านค้าทั่วไปเนี่ย เขาต้องการจะชี้จุดไปที่ว่า
ครับ
ทำออกมาละร่ำรวยค้าขายดี
ครับ ครับ ครับ
อาจารย์มีจุดนี้ไหม
มีครับมีครับก็ในจุดนี้สำหรับผู้ที่จะต้องนำไปติดร้านค้านะครับเราก็จะ
มี
เขาเรียกว่าเขียนแล้วก็บรรจุ พยัญชนะนะครับยันต์ลงไปนะครับแล้วก็พุทธคุณลงไปในส่วนของเรื่องการค้าขายการเงินการเสริมเกี่ยวเรื่องการค้าขายโชคลาภอย่างเงี้ยครับเราก็จะเขียนเน้นๆลงไป
อืม อืม ครับ
อธิษฐานเน้นลงไปในพยัญชนะนั้นๆนะ
เพราะผมมองว่าการตลาด ถ้าเป็นร้านค้า
ครับ
ทั่วไปหรือบริษัทห้างร้านเนาะ
ครับ
ที่ต้องมีการค้าทุกคนก็อยากจะหาสิ่งที่
ครับ
มั่นใจตัวเองเนาะ
ครับ
ค้าขายดี
ครับใช่ครับ
ไม่งั้นนางกวักคงขายไม่ดีนะฮะ
ครับใช่ครับ <chuckles>
ทุกร้านค้าต้องมีนางกวัก
ครับครับใช่ครับ
มีกุมารทองมาช่วย
ครับครับ
มีอีเปอร์มีอะไรก็เยอะแยะไปหมดเลยนะครับ
<chuckles> ครับครับ
อย่างที่อาจารย์มีอยู่ในพานนั่นคืออะไรครับ
เป็นสิ่งที่ทำไว้ก็คือ
หยิบขึ้นมาดูสักอันเถอะครับ
ครับ
ให้กล้องเห็นนะฮะ
ครับก็คือจะเป็นปลัดนะครับหรือที่ชาวบ้านทั่วไปเรียกว่าปลัดขิก
ปลัดขิกทำมาจากอะไรฮะไม้หรืออะไรฮะเนี่ย
ปลัดขิกนะครับ เป็นไม้ครับเป็นไม้ส่วนมากที่ครูบาอาจารย์ท่านทำเนี่ยปลัดขิกนี่จะทำเป็นไม้เขาเรียกว่าแก่นขาม
อืม อืม อืม
ไม้แก่นขามเนี่ยคือมันเป็นไม้มงคลชนิดหนึ่งนะครับที่ครูบาอาจารย์เนี่ยเอามาแกะเกี่ยวกับวัตถุมงคล
อืม อืม
ทุกๆชนิดเลย
อืม
นะครับผมแล้วก็ มอบให้กับผู้มีจิตศรัทธาได้เป็นมงคลส่วนที่ผมทำเนี่ยมันเป็นปลัดขิกเกี่ยวกับเรื่องโชคลาภการค้าขายเมตตามหานิยม
อืม เข้าใจครับ
ครับ
เข้าใจครับ และอาจารย์ทำไมถึงต้องมีปลัดขิกออกมามันเกี่ยวโยงอะไรกับศาสตร์ตัวนั้นด้วยครับ
ครับคือปลัดขิกนี่จริงๆแล้ว โดยสายอาจารย์แต่ละท่านเนี่ยท่านจะเน้น ในทางไหนอย่างผมเนี่ยเน้นในทางเมตตาเน้นทางโชคลาภนะครับก็ซึ่งตรงเนี้ยผมอธิษฐานจิตแล้วก็ปลุกเสกลงไปในทางเมตตาแล้วก็โชคลาภซึ่งมันก็เกี่ยวกับพยัญชนะตรงนี้อยู่แล้วก็เลยทำขึ้นมา
ครับ อ๋อครับ
ให้ด้วย ครับ
และอาจารย์สักยันต์ด้วยไหม
จริงๆแล้วก็สักด้วยครับเพราะว่าอาจารย์
เป็นอาจารย์สักด้วยเหมือนกันใช่ไหม
ใช่ครับใช่ครับเป็นอาจารย์สักด้วย
อาจารย์สักไหมเนี่ยตัวอาจารย์สักไหม
<laughs> สักอยู่ครับสักอยู่
ก็ยังสักนะงั้นแสดงอาจารย์ก็ต้องอ่าน
ครับยังสัก
อักขระออกหมดใช่ไหมอักขระเลขยันต์
อักขระครับใช่ครับภาษา
เพราะถ้าอาจารย์อ่านไม่ออกอาจารย์ก็ทำตัวนี้ไม่ได้ถูกไหมครับ
ใช่ครับใช่ว่าเราจะต้องเขียนเขาเรียกว่ายันแต่ละยันเนี่ยคืออ่านว่าอะไรความหมายว่าอะไร
ความหมายคืออะไร
ครับเกิดพุทธคุณทางด้านไหน
ใช่ ครับ
นะครับเราต้องรู้และแล้วในการอธิษฐานลงไปในนั้นๆอย่างเมตตาเนี่ยอย่างที่บอกว่าในการฝึกสมาธิเนี่ยเราก็ต้องใช้พลังแห่งความเมตตาอธิษฐานลงไป
ครับ
นะครับอย่างเช่น คงกระพันนะครับเราก็จะใช้เรียกว่า
อืม
ในทางคงกระพันนะอธิษฐานจิตลงไป
อืม
ในแต่ละยันนั้นๆเป็นต้นนะครับ
ครับ
ครับ
อาจารย์มียัน ทำให้คนแคล้วคลาดยันทำให้ร่ำรวย ยันทำให้อยู่แล้วอยู่เย็นเป็นสุข ยันทำให้ไม่เขียนอาจารย์ทำไมไม่เขียนสักยันหนึ่งไปให้บิ๊กตู่ให้อยู่ยาวนานมีไหม
<laughs> คือตรงนี้นะครับในศาสตร์โบราณเนี่ยคือจริงๆแล้วก็ไม่ได้ให้ถือว่า
มีไหม
มีไว้ในการครอบครองแล้วเนี่ยเราจะประสบความสำเร็จโดยการไม่ทำมาหากินนะครับแล้วตรงนี้จริงๆแล้วมันเป็นการเสริมดวงเสริมมงคลให้กับผู้ที่เขามีจิตศรัทธาด้วยเพราะว่าแต่ละช่วงของอายุคนเนี่ย
อืม อืม
มันจะไม่เหมือนกันนะครับ
เพราะดวงดาวมันเปลี่ยนไปเรื่อยใช่ไหมครับ
ครับดวงมันเปลี่ยนไปเรื่อยมันจะไม่เหมือนกันนะครับเราก็ได้ตรงนี้ซึ่งมาเป็นการเสริ
อืม
มและก็เสริมดวงเสริมมงคลให้กับเจ้าของไปนะครับ
ทุกวันนี้อาจารย์นอกจากเขียน ยันหนุนดวงและอาจารย์ยัง รับงานข้างนอกทั่วไปที่คนเข้ามาตรวจดูดวงชะตาตัวมีไหม
ครับก็ในปัจจุบันนี่ก็จะ เขียนเกี่ยวกับเรื่องอย่างปัจจุบันเนี่ยเรื่องการสักยันต์ก็อาจจะรับบ้างแต่ไม่ค่อยได้รับแล้วนะครับแต่ก็มีการ เช็คดวงนะครับพยากรณ์ดวงนะครับแล้วก็ศาสตร์โบราณเช่นการตั้งศาลถอนศาล
อืมอืม อ๋อครับ อืม อืมพิธีกรรมเนาะพิธีกรรม
นะครับแล้วก็พิธีกรรมโบราณทุกศาสตร์เลยครับทุกศาสตร์เลยหรือใครจะมาลงเกี่ยวกับเรื่องเมตตาบารมี
อืม อืม อืมทุกศาสตร์
ร่ำรวยณเมตตาอะไรเงี้ยก็
อืม
ทำ
แต่ว่าเน้นจริงๆก็คือเน้นเขียนยันหนุนดวง
เขียนยันนะครับ ครับใช่ช่วงนี้จะเป็นเรื่องเขียนการเขียนยัน
นะครับ อาจารย์ชอบไหม
ถามว่าชอบไหมก็เป็นสิ่งที่เราชอบอยู่แล้วครับชอบอยู่แล้วศรัทธาอยู่แล้วด้วยเพราะตรงเนี้ยมันจะต้องใช้ความพยายามในการเขียนด้วยจะเขียนให้มันเสร็จเลยนะแล้วเราออกมาไม่สวยครับมันจะไม่มี
อืม
มิติเลยมันจะ ออกมาแล้วมันจะดูไม่มีชีวิตชีวาเลยต้องใช้ความพยายามในการเขียนแล้วก็สมาธิพอสมควร
เข้าใจครับ
ครับ
อาจารย์คิดว่ายันหนุนดวง ที่อาจารย์ทำอยู่ตอนนี้ ผมก็เคยเจอ อาจารย์คนหนึ่งมาออกอากาศที่นี่แล้วก็เขาบอกเขาเขียนให้ ประเทศออสเตรเลียร้านพักพวกเขาที่เป็นร้านอาหารพอไปติดหน้าเป็นร้านฝรั่งซึ่งไม่มีคนทำให้คนแน่นถึงเข้าคิวเลย
ครับ
อาจจะเป็นยันที่ ผมไม่เรียกว่ายันโชคดีผมเรียกยันกินและอร่อยไหม
ครับคือ
คืออาหารอร่อยไหม
<chuckles>
มีส่วนไหม
ครับมีส่วนครับคือจริงๆเนี่ยในการเขียนยันต์มอบให้กับร้านค้าส่วนหนึ่งอันดับแรกเนี่ยมันก็เป็นลักษณะของสิ่งของประดับ
อืม
อย่างหนึ่งประจำร้านด้วยนะครับแล้วก็อย่างที่สองเนี่ยมันมากกว่าเรื่องของการ
ใช่
ประดับ
อืม
เพราะมันมีเขาเรียกว่าพุทธคุณที่ผู้เขียนเนี่ยได้อธิษฐานจิตลงไป
อืม
ทำให้เป็นการเปิดเขาเรียกว่าเปิดบารมีเปิด สิ่งต่างๆที่อาจจะทำให้คนเห็นมากขึ้นหรือว่าเฮ้ยอยากจะไปมากขึ้นอะไรเงี้ยก็มีส่วนเป็นต้น ครับ
ยันหนุนดวงพวกนี้ที่เริ่มมาทำแบบอาจารย์เนี่ย มันได้รับความนิยม มานานยังครับ
คือจริงๆแล้วเรื่องการเขียนยันต์หนุนดวงเนี่ย คือมันก็มีมาควบคู่กับ โบราณกาลแล้วนะครับแต่ว่าคือสมัยก่อนเนี่ยมันจะเป็นยันต์ที่ครูบาอาจารย์ท่านประสิทธิ์ขึ้นมา
อืม
แล้วก็เป็นการเรียนต่อๆกันมา
อืม
ของอาจารย์แต่ละท่านไป
ครับ
แต่พยัญชนะทั้งสองเนี่ยจะเกิดจาก นิมิตเกิดจากความคิดของผู้เขียนนะครับว่าจะเขียนอะไรใส่ลงไป
อ๋อ
ซึ่งมันจะไม่มีในโบราณ
อ๋อ
ซึ่งมันจะไม่มีในยันต์โบราณ
ก็แสดงว่า เจ้าของยันเจ้าของดวงของแต่ละคน จะต้อง ให้รายละเอียดกับอาจารย์
ครับใช่ถูกต้องครับ
และอาจารย์จะได้ไป
ไปกำหนด
คิดแล้วก็ทำได้ใช่ไหมครับ
ครับใช่ครับใช่
อาจารย์ถ้าผู้ใดสนใจอยากจะให้อาจารย์ เขียนดวงแบบนี้ให้อาจารย์บอกการประชาสัมพันธ์เลยติดต่อได้ที่ไหนยังไงครับ
ครับก็สำหรับผู้ที่สนใจที่จะเขียนดวงนะครับยันต์เสริมดวงมหามงคลบารมีนี่ก็สามารถติดต่อได้ที่ผมอาจารย์ต้นบุญพรปู่ศรีนารายณ์นะครับก็อยู่ที่ อำเภอบางใหญ่จังหวัดนนทบุรี นะครับเบอร์โทรศัพท์ก็คือ 084 042 1519 084 042 1519 ครับ
ผมเชื่อว่ายันหนุนดวงนี้ ผู้คนใน บ้านเมืองเราต้องได้รับความนิยมแน่ในยุคปัจจุบันนี้เพราะว่าเป็นศาสตร์หนึ่งที่น่านับถือและน่าบูชา
ครับ
วันนี้ขอขอบคุณท่านอาจารย์ต้นบุญ พรปู่ฤาษีนารายณ์มากครับกราบขอบพระคุณครับ
ครับ กราบขอบพระคุณครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สุภวารัง พุทโธมะอะ อวิสสนุสสา นุสสติ พุทธังมาเรโส